ใครที่เคยพบปัญหานี้บ้างคะ เราไม่ได้มีเจตนาที่จะหน้าบึ้งหน้างอเลย แต่หน้าเฉยๆของเรามันดุทำให้คนหลายคนเข้าใจเราผิด แล้วผ่านตีความว่าเราเนี่ยกำลังชักสีหน้าใส่เขา ทั้งๆที่จริงๆไม่เคยเป็นอะไรเลย เคยมีนะคะนักเรียน Kru-Ngor คนหนึ่งเนี่ยทำให้เพื่อนเข้าใจผิดเพียงเพราะอะไรรู้ไหมคะ หน้าปกติของเขาชินกับการที่เงยหน้าแบบนี้ โดยที่ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปดูถูกใคร แต่เป็นหน้าปกติที่ตัวเองไม่รู้ตัว บุคลิกภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ตีความเร็วที่สุด เพราะว่ามนุษย์เนี่ยตีความด้วยภาพ ฉะนั้นเมื่อเขาเห็นภาพอะไร เขาจะลิงก์ไปกับอดีต ภาพที่เคยเห็นเห็นไหมเราเคยดูตัวโกงใช่ไหมในหนังมันจะชอบทำแบบนี้ ฉะนั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำท่าแบบนี้ ทั้งๆที่คุณไม่ได้มีเจตนาลบเลย ก็จะทำให้คนตีความคุณผิด หรือคนบางคนบอกหน้าเฉยๆไม่ได้เงยเงิบเลยนะ Kru-Ngor แต่ด้วยอุปกรณ์บนหน้าพูดง่ายๆก็คืออวัยวะบนหน้าเนี่ยค่ะ ใครที่มีลักษณะนี้ต้องฟังให้ดีๆนะคะ หนึ่งตาชี้ สองโหนกแก้มสูง สามปากบางมากๆ สี่ปากคว่ำนะคะ ปากที่แบบอยู่เฉยๆแล้วปากคว่ำมุมปากคว่ำลงแบบนี้ ห้าเวลาที่ยิ้มปากจะเบี้ยวไปข้างหนึ่งจะไม่ได้ยิ้มสองข้างนี้จะเป็นยิ้มแบบนี้ค่ะ หกเป็นพวกที่ชอบแต่งหน้าจัดโดยเฉพาะทาสีปากแดงเราจะนึกถึงมายารัศมีนึกออกไหมคะ ถ้าเกิดสมมุติคนเห็นปากแดงมา มันคือวูบแรกที่คนจะตัดสิน ซึ่งเขาใช้เวลาในการตัดสินเราแค่ประมาณ เจ็ด วินาทีเท่านั้นเอง ฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในลักษณะท่าทีแบบนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะสามารถช่วยพัฒนาในบุคลิกของคุณได้ก็คือรอยยิ้ม ทีนี้ยิ้มแบบไหนที่จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกบวกกับเรา ไม่ใช่อยากเข้ามาบวกกับเรานะคะ หมายถึงว่าคิดดีคิดบวกกับเราหนึ่งคือยิ้มจากข้างในจริงๆ ให้เราคิดในใจ คิดในใจเราเรียกภาษาว่า inner monologue หรือภาษาในหัวนะคะ เช่นเวลาเราเดินไปไหนแล้วเราคิดว่าขอให้เขามีความสุข ขอให้เขามีความสุข หรือให้เรานึกถึงเรื่องดีๆ ที่ทำให้เรามีรอยยิ้มได้จริงๆ เช่นอาจจะเป็นรอยยิ้มของลูก รอยยิ้มของคนที่เรารักใครก็ได้นะคะ แล้วเราก็ออกจากบ้านด้วยการนึกถึงภาพนั้น แล้วก็จำรอยยิ้มบนหน้าของเรา ให้กล้ามเนื้อบนหน้าของเราทำงานแบบนั้น หรือบางคนให้ใช้วิธีแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอามือมาจับข้างแก้มนะคะ แล้วพูดคำว่า e e แล้วให้คุณจำกล้ามเนื้อบริเวณโหนกแก้มไว้ e อ่า นั่นแหละค่ะ เวลาที่คุณพูดให้คุณติดเหมือนกับยกแก้มไว้เล็กน้อยแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราดูเป็นมิตรได้ง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องยิ้มตลอดเวลาจนดูเอ๊ะคนนี้ปลอมหรือเปล่านะคะ แค่เรายกแก้มเล็กน้อย ก็จะทำให้เราเป็นมิตรมากขึ้น และที่สำคัญค่ะ ถ้าเราเป็นคนหน้าตาแบบนี้ ถ้าเราเจอใครยิ้มไว้ก่อนค่ะ เพราะคุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่หน้าดุเพื่อน Kru-Ngor มีนะคะโหครบทุกข้อเลยตาชี้ปากคว่ำโหนกแก้มสูงนะคะ แล้วมาขับรถเบนซ์มาเลยตอนนั้นเรียนมหาลัยกันนะคะ แต่ทันทีที่เจ้าเพื่อน Kru-Ngor คนนี้ยิ้มและให้ความช่วยเหลือกับคน จากคนที่เคยถูกมองว่าติดลบ เมื่อยิ้มเท่านั้นจะกลายเป็นบวกบวก เคยเป็นไหมคะ ใครที่เราติดลบเขาไว้ แต่พอเราเห็นความดี ซึ่งอาจจะเป็นความดีที่ดีเหมือนเหมือนกับคนที่หน้าปกติเขาทำเราจะบวกมากขึ้นกับคนคนนั้น ฉะนั้นเวลาที่ใครรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนหน้าดุอย่าไปคิดว่ามันเป็นข้อเสียค่ะ เพราะถ้าเมื่อคุณยิ้มมากๆ มันจะยิ่งกลายเป็นข้อดีแบบบวกบวกค่ะ ใครที่อยากจะพัฒนาเรื่องบุคลิกภาพเพิ่มเติม สามารถเรียนได้ทางคลาสออนไลน์ พลังแห่งบุคลิกภาพ Personality Power ค่ะ